สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องกล้วยทับลิงบัว ช่องที่มีสาระเกี่ยวกับการย่างกล้วยและการเลือกกล้วยและการปลูกกล้วยนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูกล้วยครับ กล้วยพันธุ์มะลิอ่องไร่ของป้าพิงค์ เราจะมาตัดกล้วยเอาไปย่างกัน เดี๋ยวเรามาตัดกล้วยเลยนะครับ กล้วยไร่ป้าพิงค์นะครับ กล้วยไร่ป้าพิงค์จะเป็นพันธุ์มะลิอ่องนะครับ มะลิอ่องเราจะสังเกตง่ายๆว่า ต้นเขาจะไม่เขียวนะครับ จะไม่เขียวดำกาบเขาก็จะไม่ดำเป็นลาย จะเป็นสีอ่อนนะฮะใบก็จะเป็นสีเขียวอ่อน จะไม่แก่ไม่เขียว ถ้าเกิดเป็นพันธุ์ปากช่องใบเขากับต้นเขาจะเขียวมากกว่านี้นะครับ ความสูงเขาจะอยู่ที่ 4 เมตรถึง 4 เมตร 50 เครือเขาจะมีไม่เกิน 10 หวีนะครับมะลิอ่องจะไม่เกิน 10 หวี แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นปากช่อง ปากช่องอยู่ที่ 15 ถึง 16 หวี มันจะต่างกันนะครับ แล้วเนื้อของพันธุ์มะลิอ่องเนี่ย เขาจะเป็นไส้ออกแข็งหน่อย จะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แต่จะกินอร่อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาหากล้วยว่าวันนี้เราจะได้กี่เครือกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราเจอกล้วยแล้วนะครับ เจอแล้วครับหนึ่งเครือ กล้วยย่างเนี่ย เราไม่ต้องเอาแก่จัดนะครับ เอาแก่แบบว่าอีกสัก10 วันเขาสุกหรือ15 วันเขาสุกเนี่ย เอาไปย่างเนี่ย เนื้อเขาจะไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วเขาจะกินอร่อย นี่ครับท่านผู้ชม กล้วยต้นใหม่ปลูกใหม่ ก็จะหวีใหญ่เครือใหญ่นะครับ ครับสังเกตง่ายๆ ลูกเขาจะขึ้นนวลนะฮะลูกพันธุ์มะลิอ่อง ลูกเขาจะขึ้นนวลนะครับ และเขาจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยหนึ่ง มันจะต่างจากกล้วย
นี่นะคะ
ลูกเขาจะไม่ค่อยนวล ผิวเขาก็ จะเข้มกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์มะลิอ่อง ผิวเขาจะเหลืองๆนวลๆนะฮะสังเกต
ไว้ก่อนนะคะนี่ลูกของเรานะข้ามค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วหน่อย สุก ก็เอา นะคะเรียกเพื่อเอาโทรศัพท์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ไปเพื่อ อุ้ย โอ้ ย
เอาละครับ เราก็มาเจออีกหนึ่งเครือนะครับ หนึ่งเครือ เดี๋ยวเราตัดกันเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็มา ตัดได้แค่3เครือกล้วยแก่ไม่ทัน เดี๋ยวเราจะ มาสอนวิธีนับ โดยที่ว่านับหวีโดยที่ว่าไม่ต้องชำแหละนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตั้งกล้วยขึ้นครับ ตั้งกล้วยขึ้น แล้วเราก็นับตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หวี เราจะนับแบบหมุนใช้หมุนเครืออะไรมันจะง่าย วิธีนับกล้วยนะครับ เราก็จับตั้งขึ้นนะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
10 11 11 หวีนะครับ
ปวดที่ เมื่อย
เราจับตั้งขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า เก้าหวีนะครับ ผลสรุปคือวันนี้เรามาตัดกล้วยสามเครือ นับรวมกันแล้วได้ 30 หวีนะครับ มาถ้าจบๆ ป่ะ เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ ตัดกล้วย เสร็จแล้วนะครับ ยังไงร้านกล้วยทับลิงบัว ก็ขอฝากช่อง YouTube เล็กๆ ไว้สักช่องหนึ่งนะครับ
เคยน้ำกัน มันไม่ลง